อากาศก็หนาวเย็นนะคะ ช่วงนี้ก็ยังเย็นเย็นอยู่นะ เป็นลมหนาวพัดมาจากประเทศจีนนะคะ แล้วทีนี้พอลมแรงๆอ่าแน่นอน เหมาะแก่การเล่นว่าวคนขายว่าวเขาบอกช่วงนี้ว่าวขายดีมากได้วันหนึ่งเป็นพันเลยนี่ว่าวจุฬาตัวใหญ่ๆแบบนี้เนี่ยนะคะ กันลงมือทำให้ดูเลยนะคะ ร้านอยู่ตรงริมถนนสายสวรรคโลกศรีสำโรงหมู่ที่ห้าตำบลย่านยาวอำเภอสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัยเป็นเส้นสายหลังออกจากอำเภอสวรรคโลกไปสนามบินสุโขทัยนะคะ ก็อย่างที่บอกว่าช่วงนี้เนี่ยลมแรงเหมาะแก่การเล่นว่าวนี่เขาก็จะมาแวะซื้อว่าวกันตรงจุดที่ว่านี้นะคะ มีตั้งแต่ราคา หนึ่งร้อย บาทไปจนถึง ห้าร้อย บาท วันหนึ่งเนี่ยก็ได้เป็นพันบาทอยู่เหมือนกันเป็นรายได้เสริมนะคะ เพราะว่างานหลักเนี่ยเป็น barber ค่ะเป็นช่างตัดผมนะคะ เปิดร้าน barber อยู่นะคะ คุณบัวอายุ ห้าสิบเอ็ด ปี ชอบตัดผมแล้วก็ชอบเล่นว่าวมาตั้งแต่เด็กด้วยนะคะ เวลาว่างก็ใช้พื้นที่ข้างร้านตัดผมนี่แหละนั่งเหลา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 ไม้ไผ่ทำโครงว่าวเล่นว่าวไปนะคะ ช่วงฤดูหนาวลมหนาวพัดมาเนี่ยก็จะเหมาะแก่การที่จะโต้ลมเล่นมากนะคะ คือคนสมัยนี้อาจจะไปซื้อว่าวสำเร็จรูปที่ขายอยู่เสียส่วนใหญ่นะคะ ขนาดเล็กชักโต้ลมไม่สูงมาก แต่ว่าคุณบัวนี่เขาเคลมว่าว่าวของเขาทำแบบโบราณ จะโต้ลมได้สูงมากนะ ของหายากแล้วด้วยแบบนี้นะคะอ่ะย้ำกันอีกที อยู่ตรงริมถนนสายสวรรคโลกศรีสำโรงพื้นที่ย่านยาวนะคะ
อืม ดีมากครับข่าวแบบนี้นะครับเรามาส่งเสริมนะครับชาวบ้านนะฮะชาวบ้านชาวช่องเนี่ยนะครับเนี่ยทำสิ่งนี้ออกมารายได้มันก็อาจจะไม่มากแต่ว่าเขาก็หนึ่งได้แสดงความสามารถแสดงความฝีมืออย่างน้อยก็เป็นเหมือนกับว่าศิลปะวัฒนธรรมพื้นบ้านนะครับเอาเป็นเงินเป็นทองได้ขายได้ว่าอย่างนั้นเถอะเนี่ยนะครับ
ค่ะ อืม
คนบ้านนอกอย่างเราเนี่ยก็ชอบเล่นเพราะว่าเสียงมันเนี่ยเขาเรียกเสียงอะไรแต่มันเป็นตูเขาเรียกอะไรอะตู
ที่มันหวีดหวีดเหรอ
อ่าที่บ้านพี่เขาเรียกว่าสนู สนูเวลาเขาหมุนเนี่ยมันไปโต้ลมมันก็จะดังวู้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 อะไรเงี้ย
คือ เล่นว่าวเอาอะไรหมุน
อ้าว ไม่เวลาว่าวมันขึ้นไปบนบนอากาศไงมันไปโต้ลมไง
อ๋ อ คิดว่าพี่แป๊ะเอามือหมุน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 
เมื่อกี้เห็นไหมผู้ชายเขาหมุนเขาเขาเขาคือไอ้ตัวเนี้ยเขาจะติดไว้ในว่าวไง นี่นี่นี่ไอ้ตัวเนี้ยไอ้ตัวเนี้ยเขาจะติดไว้ในว่าวไงคุณหยก
ไม่เคยเล่นแบบนี้เลยค่ะ
ก็หยกเป็นคนรุ่นใหม่โลกก็ไม่รู้
มีแต่โยกอะถือเชือกไว้ถือถือเชือกไว้ด้านนี้ อีกคนถือว่าวด้านนู้นแล้วก็วิ่ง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 แล้วก็ปู้ขึ้นมาอย่างเงี้ย
อ๋ออันนั้นเขาเวลา เวลาเขาวิ่งวิ่งว่าวเอาขึ้นขึ้นบนให้มันลอยบนอากาศไงให้มันติดลมไง
แล้วโยกก็ปล่อยเชือกออกไป
ใช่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 แต่ไอ้ตัวเนี้ยเขาเรียกว่าบ้านพี่นะเขาเรียกว่าสนูนะแต่ว่าที่ภาคกลางผมไม่รู้เรียกอะไรแต่ตัวนี้มันจะมีเสียงเวลามันไปโต้ลมเนี่ยมันจะดังวู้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 อะไรเนี่ยเออเนี่ยตัวเนี้ย
มันก็ขึ้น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  แล้วไอ้นี่มันจะลอยขึ้นไปไหมคะ
เขาติดอยู่ในว่าวเลย
อ๋อ
เออ
อ๋ออ๋อแปลกไปอีกอ่ะ
เออนี่นี่นี่
นี่แหละค่ะ
ครับ
ก็บอกของโบราณจะหายไปหมดแล้ว แต่ว่าพี่เขายังทำอยู่
ใช่คือคนโบราณจะอธิบายเรื่องนี้ได้ดี <laughs>
อืม <laughs> ค่ะ